สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel มื้อนี้น้องตุ๊กก็สิออกเดินทางไปแล้วเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กว่าจะไปปักซันแต่ว่าน้องตุ๊กต้องไปสอกฝากเครื่องไว้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้เฮอลุงออกไปส่งอยู่ ดงโดกเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจ้างรถไปเองเนาะนี่ อันนี้คือพอลุงแล้วก็เป็นอายแม่พุทธเด้อทุกคนเด้อ จือหนาจำตาไป <laughs> ไปเดี๋ยวเดินทางออกจากบ้านเวียงแก้ว ไป สู่เส้นทางดงโดกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะน้องตุ๊กก็สิออกเดินทางไปฝากเครื่องอยู่จันทร์สว่างแล้วก็ เอ่อจันทร์สว่างมาเรือโนนสว่างนี่แหละ จำชื่อบ่ผิดเด้อทุกคนฝากเครื่องไปต่างประเทศเนาะ และ หลังจากนั้นน้องตุ๊กก็สิ เลาะไป บุญบานอยู่ปักซันแล้วก็จะค่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากไปลักซาวกับบึงกาฬนำเนาะทุกคนแต่ถ้าเบิ่งถ้าติดตามว่าน้องตุ๊กสิไปที่เด้อแท้ เพราะว่ามาเวียงจันทน์ก็อยู่เหิงอยู่ มาเป็นสาวในเมืองสักเดือนสองเดือนก่อน ไปออกไป หัวนะทุกคนอยู่เวียงจันทน์นี่โอ้ได้ลงไปขายประตูกัน ลงไปขายประตูกันนะทุกคน
จอยไปใคร
ตู้คุม ไปจ้อยไปขายอ่ะ ก็เด้อ
เนี่ย
เออ ทุกคนเฮาก็จะลอดเส้นทางรถไฟนี่เนาะทุกคนเนาะ โอ้ ยังไม่ได้ไปขี่รถไฟสักเถื่อสัก สักมือจะต้องเลยลองแล้วล่ะ อืม ทุกคนอันนี้คือบัวหวานบ้านน้องเวียงคำไม่ได้เนาะเอาลุงเนาะ
อ่า
บ้านน้องเวียงคำนี่จะอยู่เกอเกอกับมหาลัยแห่งศาสตร์เนาะทุกคนเนาะ นี่เป็นหมู่บ้านที่เยอะเลย หมู่บ้านในเมืองกับบ้านนี้เด้อทุกคน <laughs> แหม มีวิทยาลัยมีโรงเรียนบักหลายสะดวกสบายไม่ห่าน ห่านก็หลายเนาะ ห่านอาหารห่าน หลายสิ่งหลายอย่างอำนวยความสะดวก หลาย เมื่อก่อนนี่น้องตุ๊กเที่ยวแถวนี่เป็นบันเลนแล้วแค่ เมื่อก่อนเฮียนอยู่พี่ก็ขี่รถเลาะๆล่องๆไปมาเนาะทุกคนเนาะไปเฮือนลุงไปนั่นแต่ว่าน้องตุ๊กพักอยู่หอพักซีเกมเลยทุกคนขี่รถไปนี่ก็จิฮอดแล้วหอพักซีเกมนะ เป็นหอพักนักศึกษาเนาะเป็นหอพักนักศึกษาที่แบบนักศึกษามาแต่ตั้งเขียงบ่มาแต่ อ่าทางเดินที่แบบ อ่าบ่อยากไปอยู่นำพี่น้องหรือว่าบ่มีเงินที่แบบจะจะไปเช่าอยู่แบบคนเดียวนะทุกคนจะมาอยู่หอพักอ่าอยู่ซีเกมจะเป็น ปีหนึ่งแปดแสนเนาะทุกคนเนาะแปดแสนกีบ น้องตุ๊กก็เคยอยู่ น้องตุ๊กก็เคยอยู่ปีปีหนึ่งบ่สองปีละปีประมาณปีปลายแหละทุกคน กะคักห้องหนึงเขาให้นอนสี่คนเนาะทุกคน ให้นอนสี่คน คักสะอาดอยู่ พออยู่ได้สำหรับนักศึกษาที่แบบประหยัดค่าใช้จ่ายได้ดีเลยแหละ เยอะเด้อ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 เก็บยี่ห้อละยึดตึกกันหรอก มีทั้งหอยิงกับหอทรายเลยทุกคนหอพักซีเกมนี่มื้อหน้าน้องตุ๊กสิมารีวิวให้เบิ่ง เพราะว่ามีมีน้องรุ่นน้องที่เรียนอยู่นี่เนาะเขายังอาศัยอยู่หอพักซีเกมนี่เนาะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงหลายแล้วได้เขาเจ้าเฮ็ดมีร้านอาหารติดเลย อ่ะตรงนี้คือหอพักซีเกมส่วนเราจะไปหารถอยู่ทางนี้เนาะอยู่บ้านนั้น คณะ คณะอะเดกี้อันนั้นก็หอพักในเนาะหอพักในกันของวิทวิทยาลัยอ่ะ วิทยาลัยแห่งชาติอะทุกคน นี่เด้อทุกคน ตึกหอพักซีเกม บ่เคยลืมเด้เคยอยู่เด้อยู่ได้หลายปีเติบ
อ้าว เตี่ยนี่
อ้าว
ลุกลงไปท้ายเอามันเลย
<laughs> ใกล้แล้ว บ่ทันละคนเตี้ยเนาะ นี่อ่านอยู่หอพักซีเกมก่อนจะมีอ่านักศึกษาต่างประเทศได้หลายทุกคน อันนี้คือนักศึกษาต่างประเทศเลยที่แบบมาเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ลาวจะมี นักศึกษาจีนนักศึกษามาแต่ หลายๆประเทศอะทุกคน ที่เขาเรียนอยู่ลาวอยู่อั่นวิทยาลัยแห่งชาติ แถวนี้มีตลาดเป็นตลาดเขตเป็นตลาดเยอะ อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนหลายเลยแหละทุกคนมีร้านอาหารมีอาหารตามสั่งนักเรียนนักศึกษาเข้ามา กินข้าวอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะซื้อของซื้อเครื่องอิหยังหลายอย่างสำหรับปีเนาะ ออกมาเขตนี่คือสะดวกสบายละ มีเครื่องบักหลาย อยู่ในเมืองอะเนาะทุกคนอันเด็กก็สบายค่ะ ขอแต่ว่ามีเงิน <laughs> ขอแต่ว่ามีเงินอันเด็กก็สบาย แต่ว่าก็ต้องได้หาเงินหลายหน่อยนึง ซึ่งเฮาเดี๋ยวนี้ก็อืม ผิวเพิ่นขอน้ำแม่ไปก่อน นี่เก็บสิฮอดวันที่น้องตุ๊กจะต้องมาหารถละเด้อ เดี๋ยวถ้าอยู่ดนถ้าได้อยู่อ่าเวียงจันทน์ดนๆเนาะทุกคนน้องตุ๊กจะพาเขาในมหาลัยเนาะทุกคน อันนี้เป็นหัวของมหาลัยล่ะทุกคน ข้างหน้าเฮาเนี่ย มหาลัยแห่งชาติเนาะ นี่แล้วเราก็สิมาถ่ารถอยู่นี่ อยู่บนรถเมล์เขียวเลยล่ะ มีบ่ล่ะ อ๋อลูกขายบ่ได้ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลุงมาส่งเนาะเสื้อพอลุงเลยเด้เนาะทุกคน
ลุง
เครื่องก็คือแบบหลายหลาย แม่แล้ว ขอบใจนะ
เออลุงกลับกัน
เออ ก็ได้ไปได้มาลูกจะมายามมือ ขอบใจเด้อ ทุกคน เครื่องละลาย พอไปโพนตองอะเท่าไหร่
มีเครื่องบ่
นี่
คนเดียวเนาะคนต้องบ่ไหนหอมไหน
อ่าโพนตองหอมหอมตลาดอะนะหอมตลาดโพนตองจมมณีเขาไปวันของแซงหน่อยเดียว
เข้าห้องแซงหน่อยเดียว
เนี่ย
โอ้ คนเดียวเนาะมีใครไปส่ง ห้าสิบพันไปบ่
ไป ไปบ่พอนะห้าสิบพันไป
อืม
ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กได้รถแล้วเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างไกลอยู่ก็เลย อ่าให้พอเราเก็บคนไปนำเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า มัน มันเป็นเที่ยวของเพิ่นน่ะนะ แต่อีกอย่างน้องตุ๊กก็อยากไปฮอดไวน้องตุ๊กก็เลยว่าไป ก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะฮอดบ่อนที่น้องตุ๊กจะไปเลยเนาะ เสียเวลาอยู่ อาจจะประมาณชั่วโมงนึงหรือ เออประมาณชั่วโมงนึง <laughs> ทุกคนเพราะว่าเราเก็บคนไปนำคนขึ้นนำทางเนาะทุกคนเนาะนี่ก็เป็นรถโดยสารประจำทางเนาะทุกคน ใช่ ทุกคนไปเลาะมาเมื่อยแล้วเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็เข้าเฮือนป่าแต่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เลย ออกมาตลาด มาซื้อ ของกิน มาซื้อของกินไปกินข้าวสวยแล้วทุกคนนี่ก็ประมาณหนึ่งโมงสองโมงละ ไม่รู้จะซื้ออะไร ฟักรถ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  ฮ้อนบ่
ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
อันนี้คือพี่สาวของเราเอง <laughs> เอื้อยของข่อยเองเนาะทุกคน ฮะ จดบ่จดก็ได้บ่ <laughs> ป้าไปซื้อแล้วกิน ทุกคนอันนี้คือตลาดโพนตอกจอมมานี่เนาะทุกคนเนาะ ก็จะมีเครื่องของหลากหลายขายเนาะจะเป็นแบบพวกอาหารพวก อาหารการกินแบบประเภทน้ำหลอกน้ำดื่มเด้อทุกคน ไปเบิ่งว่าเอื้อยเขาสิพาไปซื้อเด้อ โอ้เครื่องขายบักหลายเลยนี่ โอ้
นั่งเล่นโทรศัพท์ ที่ต่ำตอนบอก
ไปกินก็กิน ตำตอนก็ตำตอนโอ้ โซนขายตำเด้อทุกคน
หก เดียว เอาต่ำตอนนะคะเลย ตำหุ่งบ่
แล้วแต่เลย
เอาตำหุ่งซะ ลืมไปเสียบโมงไหม อ้าวของใครนี่ เออ เออของเขาตึง
โอ้ เป็นตาแซ่บ
ใส่แล้วไอ้น้อย ไอ้น้อยบ่ได้มาป่ะ
ตำให้เฮาอันนี้นะ
โนโน
ตำให้เขาอ่ะ แม่ค้าคนงามตำแซ่บอยู่แล้ว
งามที่สามโลกสามใบคำย่อ
งามตามโลก
แม่ค้าลูกอ่อน
แม่ค้าลูกอ่อนโอ้ก็งามแล้วเนาะ ได้ลูกกี่คนละ คนเดียว งาม หมูนี่อันนี้เดี๋ยวผักกับสีเสียบเลยผักสมิกกับผักบุ้ง
อืม ไปหาไปรอทางนั้นไป
ไปไปเลาะซอกซื้อเครื่อง ไปนึงมาเอาเด้อแม่ค้าเด้อ
ตำฮุง
สี่หน่วยเด้อตำบักหุ่งสี่หน่วย
แดงดิบบ่
<laughs> ปลาเด็กดิกบอ จิกตอนปลาแดกบอสาวงามๆ <laughs> โอ้อาหารการกินมีหลากหลายขนาด อันนี้เขาขายไง อาหารยำแซ่บโอ้อาหารยำแซ่บอาหารบักหลายทุกคน
เอายังไปที่โหดแด
โอ้ ซื้ออะไรซื้ออะไรคุณเกต ซื้อได้ป่ะ อุ้ยกินน้ำ
เอาโกโก้บ่ โกโก้บ่หรือกาแฟ โกโก้
เอากาแฟก็ได้เอา
โกโก้
เอา
เลยก็อยากจะ
เอาชาเขียว บัวหวานปันเดอ
ชาเขียวอ่ะ
อืมบัวหวาน
จองน้อยจองใหญ่
มีเจ้าเท่าไหร่กับเจ้าเท่าไหร่ล่ะ
มีสิบกับเจ็ด
สิบกับเจ็ด
ก็สิบสิบกับแปด
อ๋อ
ว่าเพชร
เอาแปดพัน <laughs> เอาแปดพัน <laughs> โอ้ มีสองราคาเลยทุกคนน้ำทรง ฮ้อนๆนะนี่ต้องกินน้ำแบบนี้เลยหวานชื่นใจ แต่ว่าเขาก็สั่งบัวหวานไปได้ อื
เกต
ม ยิ้มได้ยิ้มได้ไหมคะ
ก็เดี๋ยว กองเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ไม่ใช่นาวุธ
<laughs> แซ่บอืม
เป็นหายแล้วจะเป็นเพลงดาแล้ว
มาอุดหนุนได้เด้อนี่เนี่ยห้านนี่
นาวุธ
อยู่ตลาดพนตอมจอมมานี่เนาะ มีน้ำหลายหลายหลากหลายเลย
หลายเด้อ
ขายเจ้าแถบบ่ทันพุ่นนะเออ เท่าเด้อแปดพัน
แปดพันเจ้า
แปดพันกีบไปจอกบักเงอ
เขาก็บ่มีได้ดีจะเป็นไง
อะ
เพจเจสี่เจ้า
ซิมมึงก็เด้อแซ่บบ่ อืม แซ่บ ชื่นใจฮ้อนๆนะเลย โมเมนต์ชื่นใจเลยชื่นเจอ <laughs> โอเคชื่นเจอ เจ้ากินเด้อ
โกโก้
อืม ซื้อเด้ออีกบ่ ตลาดนี้มีแต่ของกินเนี่ยมีแต่น่าเป็นตาแซ่บหมดทุกคน <laughs> เบิ่งไหม
เดินมาทอนทอนสาว
เฮ้ยสิบ่เอาแล้วอุ้ย เนี่ยมีแต่ของกินเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ปิ้งปอกปิ้งปลา อืมผักลวก อาหารบักลา ซื้ออะไร
จืดป่า
ซื้อ ปลาทอด อืม เป็นตาแซ่บ อันนี้ปลาส้มป่ะ
แม่นปลาส้มเอาไป
ขายจังได
เอาบอก ตัวนั้นสิบห้าตัวนี้สิบพัน เอาตัวสิบพันเอาบอก
อืม เออเอาตัวไหนก็ได้ ตัวไหนที่กินว่าแซ่บอะไร
เอาไปขี้หูดให้เนี่ยนะ
อืม โอ้มื้อนี้เจ๊เลี้ยงว่ะเจ๊เหมา
เทียมเหมา
โพดเติมอีกดู เติมอีกดู เอาชาเขียวมาแซ่บโพดอ่ะซื้อเติม
เกิดมันหน่อยจะบอกเอาเจาะไม่เลย
จอกไปเลยป่ะ
ไม่เว้าหลายเรื่องหลายแนวได้เกียรติ
เออ
เอา
ใช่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  มันแสบเลยตรงนี้มาซื้อสามอีกอืม
โกโก้หวานจกน้อยจกใหญ่เจ้า
คุณพ่อได้ขายดีเนาะ
มันใส่ไปเกียรติบอกใกล้แล้ว
<laughs>
เป็นยอดมาแซ่บแหละจังนะหาร ทั้งแซ่บทั้งได้ฟรี
อืม ต้องแถมหลายๆอยู่นะเอออันนี้อันสงสัยอันนี้มักของแถม
ช่วงนี้ช่วงนี้ไหมคะเพิ่นบ่ได้ให้แล้วของแถม เพราะว่าได้ขาย
บ่มีอันสิแถมบ่แม่นบ่อยากให้บ่มีอันสิแถม
มันบ่เหลือเนาะ
<laughs> ใจ
เอา
ทุกคนเนี่ยนี่เราก็มาหาเอ็มแล้วเนาะนี่เนาะนี่อันนี้คือเอื่อยพอไพ่เด้อมือสาวคืออายไม่พูดเนาะ อันนี้คือเอื่อยพอไพ่เอื่อยคิงคิงนี่แหละทุกคน เอื่อยไอ้น้องออกรองคิงนี่แหละเนาะทุกคน นี่น้องตุ๊กก็มาหาป่าอยู่นี่เพราะว่ามันง่ายแก่การเดินทางเนาะทุกคนขี่รถ รถเมล์โบรถเด็กก็เกินเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่าอยู่ <laughs> ลุงยวน อยู่เวียงแก้วก็คือ ถ้าจะออกไปใส่มาหารถเมล์ต้องมีคนมาส่งอืมก็เลยแบบมาหาอยู่พี่ มาอยู่พี่เกอเอ็มนี่เนาะพากันไปสอบของแถว ที่น้องตุ๊กจะจะต้องไปอยู่หั่นแหละทุกคน
เอ็มเยอะ
อืมตำหุงแซ่บๆนี่ ไปเลาะหาสองห้องมาเมื่อยแล้วก็เลยว่า มากินตำหุงนี่แซ่บๆแกงเด้มึงเด้อมึงเด้อถ้วยแกงถ้วยบักเยอ ถ้าได้หาน้องตุ๊กหาห้องอีหยังใดเรียบร้อยน้องตุ๊กกะจะพาเอ็มนี่เด้อ ไปเลาะปักซันเนาะทุกคนเนาะอืมจะหาเอืออยู่ปักซัน นี่มากินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวเด้อสิ
ก็มีปลาเนาะพากันไปเลาะตลาดเมื่อกี้วุ้ยมีแต่อันแนวแซ่บๆเป็นตาแซ่บเป็นตากินค่ะทุกคนว่าให้ตุยเพิ่มน้ำหนักจะเฮ็ดจังไดแต่ว่าน้องตุ๊กสิลดน้ำหนักอยู่ แต่มื้อหน้าค่อยลดเด้อ เอ็มหัวแล้วทุกคนเนาะมื้อหน้าค่อยลด มื้อนี้กินซะก่อนมื้อมื้ออื่นจึงลด
ลดน้ำหนักบ่ได้
ไปแก้นมาเด้อ
เอา
นี่
กินข้าวเด้อ
ชาเขียว
เอากินบ่
ไปซื้อชาเขียวเมื่อกี้
ว่าเงินโดลาร์กินบ่
แซ่บเพลงจนได้
บ่กิน
จนได้ไปอ่านซื้อเพิ่มเติมเนาะทุกคนเนาะไปเติมอีกจอกหนึ่งอืมเป็นน้ำเพิงได้กิน
เงินโดลาร์กินละ
<laughs> ก็เลยแสบเนาะทุกคนเนาะเป็นน้ำเพิงได้กินก็เลยแสบมากินข้าวเด้อจ้า
กินข้าวเด้อเสร็จละกินข้าวเด้อโดลาร์ก็กินหรอก
อ่าแซ่บอืม
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งโทรศัพท์เลย
อืมอืมมันอืมอุ้ยเอ็มยับรอดเนาะอันนี้คืออันมักปมตุกเอามาตอนอ่ะ
เออ
อื
แม่เลย
ม
มักโป่มนั่นแหละโอ้หวานมื้อนี้อ่ะ
กินแบบเอ็มแซ่บแซ่บ
อืม
ดูนั่งนี้ก็ได้
กินข้าวพี่ยาย
กินข้าวเด้อ
กินข้าวหมดทุกคนมากินข้าว
มาเด้อกินข้าวเด้อแซ่บบ่เอ็ม
อืม
ไม่ให้ได้ซีมหรอกแต่ว่าแซ่บก่อน
เอ็มกูยากได้
เอ็มก็อยากได้
เอ็มกูยากได้
อืม
ไปกิน
อันทุกคนข้ามบะเอ็มก็คือแม่เด้อบ่ต้องแปลกใจเด้อ
เออ
นี่อุ้ยแซ่บแล้วนี่ต้องข้าวจำผักกับอืม
ครับ
เอแล้วอ่ะ
กินข้าวกินข้าวแซ่บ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 
อืมกินบ่เอ็ม
ตัวล่ะบ่กินมาสิเนี่ยบายสีล่ะแซ่บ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 
แซ่บ
ต้องมือไปมือปักสันเนาะ
ช่วงมือเดี๋ยวครับไปปักจันหน่อยเอ็มเนาะ
เออ
ไปบายโทรมาว่าอ่ำมันพัดแม่นบุญบานบอก
อืม
อืมไปบ่
อาจจะเฮอเฮาเมื่อเมื่อเมื่อ
บุญบาน
เฮอเฮอกรมบุญบ้านนั่นสิว่าอย่าเฮอเฮาไปวัดไปวา
อืม
อืมเฮาบ่ไปวัดก็ย่าเนาะเฮาก็ไปอินเนาะ
อืมบุไปบ้านกูย่าไปอีก
ไปอิน
โคตรเอ็มบ้าอืมผสมผสม
อืมก็พอแล้วอยาก
อืมอืมจับมึงไงพอจะโทรมา
อืม
สบายอุ้ยหวานปะนั่น
อืม
ลูกยังกินข้าวบ่ได้ละ
อืม
แต่ว่าพอเมื่อหัวกินข้าวบ่ได้เลยแต่ว่า
อืมเฮียงหวานมื้อนี้โลดแหละแล้วผ่านมาก็หาได้หวานแฮงปานเด้อ
ช่วงนี้บ่หวานแห่งบันเดินเนาะ
อืม
ชุดแกงละของคอทุกคนขอกินข้าวก่อนเด้อ โอ้ยความสบายทุกคนไปสระหัวมา
เออ อันนี้คือแกเบิร์ดนี่สองหนึ่งสอง
แม่มัน
แมนซี่ซี่ทงหากันนี่หอบมา
ของเพิ่น
ที่ได้แคมคองอ่ะมาตอนไหนตอนไหน
ไป
ฮะ
ไป
จักโมงจักโมง
หกโมงให้มันมืดหน่อยนึงกัน แล้วเจ้าจังไง
ทุกคนมีแผนไปแคมป์ของต่อเนาะส่วนคลิปนี้อะน้องตุ๊กกะ ไปเลาะมามืดมือละเมื่อยละขอพักผ่อนนวันสักยีบหนึงก่อนเนาะสิไปซอกห้องต่อเนาะส่วนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย